โอเค มีอัปเดตในFNF Friday Night Funkin' Among Us คือมันอยู่ใน Free Play ในมันอยู่ไหนว่า มันผมตอนนั้นนะตอนที่ผมเล่นใช่ไหมมัน versus กับ Crewmate ไม่ได้เว้ยแต่ครั้งเนี้ยมันได้แล้วดูนะ ดูนะดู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 นะทุกคนดูนะ
One, two, three,
ดูดิ ได้เลยได้แล้วได้แล้ว เห็นแล้วยังครับทุกคนมันได้แล้วก็เลยจะมาเล่นเลย โอ้แหลก ท่าทุกอย่างก็เหมือนด้วยนะ มาแล้วมาแล้วเริ่มรัวแล้ว แต่ยังไงก็สู้ผมไม่ได้ ผมคือ boyfriend แห่ง Friday Night Funkin' เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้เริ่มแล้ว เมื่อกี้ versus กับโทเคส ใช่ไหม โอ้เริ่มแล้ว มันเริ่มยากเลยนะเพื่อน เพลงก็ยาวอยู่นะ แต่ไม่มี cutscene เลยเหรอ ผมหวังแค่ว่าเพลง Double Kill Double Kill อะทุกคนมันจะมีลูกศรที่ห้ามกดอะเออผมหวังอย่างนั้นแหละ อยากเจอมาก ศพเต้น ปีบ ผมคือ boyfriend แห่ง Friday Night Funkin' ไปต่อเลย โอเคครับมาแล้ว
One, two, three, go!
ครั้งนี้มาประชุม มีสีแดงกับสีเขียวอยู่ด้วยนะ สองตัวนี้แหละเพื่อน impostor แล้วก็มีสีเทาด้วยรู้สึก แดงกับเขียวอะ impostor แน่นอน เราเคยเล่นอยู่นะเพื่อน เราไม่ใช่ impostor นะอย่ามากล่าวหาเราเด็ดขาดนะเพื่อน เริ่มยากแล้ว เริ่มรัวแล้ว มันเอากูแล้ว มันเล่นกูแล้ว มันบอกว่าง่าย เดี๋ยวจัดให้ โอ้โห เอ้ย แต่มันดีนะ เล่นเพลินๆดี แต่มันจะไม่เพลินตรงที่มันมาเยอะนี่แหละ คิดถึงอยากกลับไปเล่นกาเตโร่เว้ย ไอ้เขียวกับไอ้แดงมันมาด้วยว่ะทุกคน นายอย่ามากล่าวหาเรานะ ฉันบอกนายกี่ครั้งแล้วว่าไอ้เขียวกับไอ้แดงอ่ะเป็น ฉันเคยสู้กับพวกมันอยู่ และตายไปหลายรอบมากไอ้เขียวอ่ะ ไอ้แดงไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก โอ้ my god เพื่อน ยากไปเพื่อน ไอ้มันจะไปกดได้แล้วเพื่อน โอ้
One, two, three, go!
ยากไปนะเพื่อน ฉันว่า โอเค ข้ามไปเพลงต่อไปเลย ไปเพลงต่อไปเลย let's go นี่ไง
Two, three, go!
นายจะซ่อมไฟทำไมเพื่อน นายคือ impostor ใช่ไหม รู้สึกว่าจะเร็วด้วยนะ ดู speed ดิ เร็วมากเลยฮะทุกคน ขอโทษเพื่อน มันไม่ได้ง่ายแล้ว โอ้โอ้ Shit ขอโทษที่บอกว่าง่ายนะเพื่อน ยากจริง โอ้ shit โอ้ shit God damn it โอเค มา
One, two, three, go!
เร็วมากเพื่อน โอ้ลีถ้าทุกคนบอกว่ามันไม่เร็วนะลองมาเล่นเองดู
Two, three,
Shit. แหลกผมจะไม่ได้ตายด้วยโน้ตเนี่ย ผมจะตายด้วยความแหลกเนี่ยยากเลย
One, two, three, go!
Shit. ยากจริง การ์ตูนเกมมิ่งเกียร์ลองมาเล่นดูนะ เฮ้ย ออกซิเจน ออกซิเจน เฮ้ย เมื่อไหร่เพลงนายจะจบ ยาวมากเลยนะ ทำไมโน้ตมันยากแบบนี้เนี่ย ให้พี่มึงเล่นเด้เบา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 อ่ะ
Two, three, go!
One, two, three, go!
โอเคครับ ผมว่าไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันอีก